คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำกล้วยตากอบครับ เป็นวิธีการเพิ่มความอร่อยให้กับกล้วยตาก อันนี้เป็นโลงตากพาราโบลาครับ โดยปกติแล้วเนี่ยกล้วยตากที่ตากด้วยโลงแบบนี้ก็คือจะใช้ประมาณ ห้าแดดครับ แต่ว่า กล้วยสำหรับเอาไว้อบเนี่ย ควรจะใช้กล้วยตากแดดที่สามครับ ถ้าเกิด เราใช้กล้วยที่ตากไป นานกว่านี้เนี่ยเวลาไปอบแล้ว เราจะได้เนื้อสัมผัสที่มันกระด้างครับ ระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือใช้เป็นกล้วยตากแดดที่สามครับ พอเวลาไปอบแล้วเนื้อมันจะนุ่ม อันนี้ก็เตรียมกล้วยไปอบครับ ก็จะใช้ เตาอบลมร้อนครับ อันนี้เป็นการเรียงกล้วยในเตาอบลมร้อน ก็จะให้กล้วยเนี่ยติดกัน ถ้าติดกันแล้วมันจะสุกไม่สม่ำเสมอครับ และสีมันก็จะไม่สวย ถ้าทำแบบนี้สีมันจะสม่ำเสมอครับ ก็ตั้งไฟไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศาครับ แล้วก็เวลาประมาณ ยี่สิบห้านาทีครับ อันนี้ก็เป็นการอบรอบแรกเสร็จไปแล้วครับ แล้วเราก็มากลับกล้วยครับ ที่ต้องกลับเพราะว่า จะทำให้กล้วยเนี่ยสุกสม่ำเสมอกันครับ คือผมจะอบสองรอบ อันนี้ก็จะใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีเท่าเดิมครับ เป็นการอบรอบที่สอง ตรงนี้ก็คือ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้หน้าตาออกมา แบบนี้เลย ก็จะมีความฉ่ำของน้ำตาล แล้วก็ความหอมที่เพิ่มมากขึ้นนะ คือเวลาน้ำตาลโดนความร้อนเนี่ย มันก็จะทำให้ มีความหอม เพิ่มมากขึ้น หน้าตากล้วยที่อบมาแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยครับ จะมีความหอมความนุ่มอยู่ข้างใน